สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามานะครับ แล้วก็หลายๆคนคงอยากจะได้คำตอบของคำถามนี้นะครับ ก็คือระหว่าง Toyota C-HR กับ Toyota Corolla Cross เนี่ยซื้ออะไรดีนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงว่าแพลตฟอร์มที่ใช้เนี่ยก็คือ TNGA นะครับ แล้วก็มีความใกล้เคียงกันหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเนี่ยก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบแค่ตัวไฮบริดนะ เพราะว่าผมขับ chr Hybrid อยู่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตอบง่ายๆเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดอยากจะได้รถที่กว้างโปร่งสบายมองเห็นวิวทิวทัศน์ดี แล้วก็ไปไหนมาไหนแบบครอบครัวประมาณ 4-5 คนเนี่ย ก็ซื้อ Corolla Cross ไปครับ เพราะว่ามันจะได้เรื่องนั้นแบบเต็มๆนะ ส่วน chr เนี่ย ถ้าคุณชอบรูปทรงของมันหน้าตารถอะพูดง่ายๆเลย แล้วก็มันดูสปอร์ตกว่านะครับ อันนี้ต้องยอมรับ แล้วก็ขับดีกว่านะ เรื่องพวงมาลัยอะไรอย่างนี้สื่อสารดีกว่านะครับ คุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหนนะ ถ้าคุณไปไหนแค่ 2 คน หรือมี 4 คนบ้านของเพื่อนนั่งหลังแค่บางครั้งบางคราวก็ซื้อ chr นะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ที่บ้านผมขับ chr มาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ก็ปีนี้ 2021 แล้วก็ประมาณ 3 ปีแล้วเนาะประมาณ 3 ปีนะครับ ก็เป็นรถที่ดีนะครับ เป็นรถที่ดีนะ เครื่องยนต์เนี่ยของทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ย เพราะว่าอันนี้ผมเปรียบเทียบแค่ไฮบริดนะ เพราะว่าตอนนี้ chr มันเหลือแค่ไฮบริดแล้วนะ ถ้าไปซื้อมือหนึ่งนะ ก็จะใช้เครื่อง 2ZR FXE นะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบของทาง Toyota นะครับ มี VVTi นะ แล้วก็มีระบบไฮบริดนะ แรงม้าที่ตัวเครื่องเนี่ย 98 ตัวนะครับ ที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดเนี่ย 142 นิวตันที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยช่วยนะครับทำให้มีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย 72 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอีก 163 นิวตันนะครับ พอรวมออกมาแล้วเนี่ย แรงม้าจะเหลือแค่ 122 แรงม้านะ แล้วก็แรงบิดเขาไม่ได้บอกไว้ที่ชัดเจนนะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะประมาณ 200 นิวตันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ จากที่ขับนะ ความรู้สึกประมาณนั้น จังหวะแบบแบตเต็มๆแล้วรถก็ชากไปทะยานไปดีมากนะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์ eCVT ซึ่งยังเหมือนกันนะ ระบบเกียร์ระบบเครื่องอะไรต่างๆ จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลย เรียกว่าไม่มีความแตกต่างเลยในเรื่องนี้นะ ซ่อมก็ใช้อะไรตัวเดียวกันเลยแหละนะสำหรับตัวเครื่องกับตัวเกียร์นะครับ รองรับน้ำมันสูงสุด E20 นะครับ เรื่องประหยัดเนี่ยคงพอๆกัน ขับในเมืองเนี่ย วันหนึ่งขับประมาณ 50-60 โลเนี่ย และรถติดๆเนี่ยโคตรประหยัดนะ ผมบอกเลย 7 วันไม่ต้องเติมน้ำมันนะสำหรับ chr นะ ที่ผมขับอยู่ Toyota Corolla Cross ก็คงเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ตอบแบบง่ายๆนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผม ชอบ chr นะครับด้วยรูปทรงแล้วก็พวงมาลัย ที่สื่อสารค่อนข้างจะดีนะฮะ Corolla Cross เนี่ยทรงรถมันก็เป็นทรงรถบ้านอยู่แล้วทรงรถครอบครัวนะส่วน chr เนี่ยถ้าเกิดคุณพิมพ์เข้ามาใน Google เนี่ย search เข้าไปเนี่ยว่า chr Red ก็ได้นะก็จะไปเห็นหน้าตารถแข่งนะ ที่ประเทศไทยทำแล้วก็ต่างประเทศทำนะหรือ chr Track Car ก็ได้ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตารถแข่งแบบนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดคุณจะเอาแบบทรงสปอร์ตทรงซิ่งเลยนะก็ chr ครับจบแต่ถ้าอยากได้รถบ้านขับดีด้วยประหยัดด้วย ก็ Toyota Corolla Cross นะ วันนี้ผมมาตอบแค่นี้แหละมีหลายๆคนถามมานะ มันไม่ต้องคิดอะไรมากเลย สำหรับ2รุ่นนี้นะเพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวกันก็เรื่องการขับขี่เนี่ย Toyota ก็ปรับมาเยอะแล้วนะครับที่ใช้แพลตฟอร์ม TNGA ก็ยังไง Corolla Cross ก็ขับดีครับไม่ได้แย่ไปกว่า chr มาก ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีความรู้สึกที่ไวแล้วก็ชอบขับรถขนาดนั้นนะ โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ผมจะพยายามไล่ตอบนะแต่มันค่อนข้างเยอะนะครับตอบเท่าไหร่ก็ ดูจะไม่หมดสักทีนะฮะก็จะตอบไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามรับฟังรับชมกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ